แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิว นิสสัน นาวาร่า สองพันยี่สิบห้า ฉบับแปลไทยแบบละเอียด ยินดีต้อนรับกลับสู่ ชื่อช่อง ช่องที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์แบบตรงประเด็นและครบถ้วนทุกแง่มุมให้คุณได้รู้ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับนิสสัน นาวาร่า ปี สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ยังคงมีตัวตนที่แข็งแกร่งทั้งบนถนนและนอกถนน ซึ่งในปีนี้นิสสันได้มีการปรับโฉมใหม่ให้กับนาวาร่าแม้ว่าจะยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ความแข็งแกร่งเอาไว้ แต่ก็มีการอัปเดตหลายจุดที่น่าสนใจ ใครที่กำลังมองหารถกระบะสำหรับการทำงาน การท่องเที่ยวหรือทั้งสองอย่างควรฟังให้จบครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับนิสสัน นาวาร่า ปี สองพันยี่สิบห้า ดูดุดันและมีความตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนิสสันทำได้ดีในการปรับดีไซน์ให้ทันสมัยแต่ยังคงความแข็งแกร่งเอาไว้ หน้ารถได้รับการออกแบบใหม่โดยกระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมขอบโครเมียมที่เพิ่มความพรีเมียม ไฟหน้าเป็นแบบเลดเต็มระบบมาพร้อม Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบคมชัดฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีมิติมากขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ดูแข็งแรงขึ้นแต่ยังช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์อีกด้วย ด้านข้างของรถมีซุ้มล้อขนาดใหญ่และเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยว เพิ่มความดุดันโดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ สิบเก้า นิ้วที่มีให้เลือกระยะใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นทำให้สามารถลุยทางวิบากได้ดีกว่าเดิม และยังเพิ่มความมั่นใจเวลาขับขี่ด้วย ที่ด้านท้ายรถไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ดูกระทัดรัดและทันสมัย ฝากระบะมีตัวอักษร นาวาร่า แบบนูนที่เพิ่มความเท่และกันชนหลังมีการเพิ่มบันไดขึ้นลงให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น สีของตัวรถมีให้เลือกมากขึ้นด้วยเช่นกัน เช่นสีเทากันเมทัลลิกและสีส้ม Sunset Orange ที่ดูสะดุดตาชุดแต่งเสริมอย่างแร็คหลังคาแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและแพ็กเกจตกแต่งโทนดำแบบพิเศษก็มีให้เลือกเช่นกัน แม้การออกแบบจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงใหญ่โต แต่ก็เป็นการพัฒนาแบบก้าวไปข้างหน้าที่ต่อยอดจากจุดแข็งเดิมได้ดี ในด้านขุมพลังนาวาร่า สองพันยี่สิบห้า ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสาม ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งยังคงเป็นจุดเด่นนอกจากนี้ยังมีรุ่นที่ใช้เทอร์โบเดี่ยวให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานทั่วไป ไม่เน้นบรรทุกหนักเครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ซึ่งได้รับการปรับแต่งให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหลยิ่งขึ้น หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดคือเรื่องการขับขี่ช่วงล่างของ นาวาร่า สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับจูนใหม่โดยเฉพาะรุ่นที่ใช้ช่วงล่างแบบ multi-link ด้านหลังที่มีในรุ่นสูง ทำให้การขับขี่บนทางขรุขระหรือลูกระนาดนุ่มนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าคุณจะลุยเส้นทางออฟโรดหรือขับในเมืองนาวาร่าให้ความรู้สึกแน่นหนึบเงียบขึ้นและบังคับพวงมาลัยได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน เรื่องการลากจูงและการบรรทุกก็ยังยอดเยี่ยม ความสามารถในการลากจูงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย กิโลกรัม และบรรทุกได้มากกว่า หนึ่ง ตัน ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger และ Toyota Hilux ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เลือกโหมดได้พร้อมเกียร์โล ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และดิฟล็อกหลังแบบไฟฟ้าในรุ่นสูง ทำให้นาวาร่าเป็นรถที่เหมาะทั้งกับงานหนักและกิจกรรมกลางแจ้ง ภายในห้องโดยสารของนาวาร่า สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด วัสดุและงานประกอบดูหรูหราขึ้นชัดเจน แผงหน้าปัดบุวัสดุนุ่มเดินด้ายสีตัดเพิ่มความพรีเมียม แม้แต่รุ่นกลางๆ ก็ยังรู้สึกได้ถึงความแตกต่างจากรุ่นก่อน จุดเด่นของคอนโซลคือหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรุ่นใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบทำงานลื่นและเมนูใช้งานง่าย ด้านล่างยังมีปุ่มปรับอุณหภูมิและเสียงแบบหมุน ซึ่งใช้งานสะดวกกว่าแบบสัมผัสเพียงอย่างเดียว หน้าปัดดิจิทัลเต็มระบบหลังพวงมาลัยสามารถปรับแต่งได้ให้แสดงข้อมูลนำทาง สถานะรถหรือระบบช่วยขับขี่ต่างๆ เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้นั่งสบายมากขึ้น รองรับสรีระได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเบาะหน้าส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขามากขึ้น และมีพนักเบาะที่ราบทำให้นั่งได้สบายขึ้นเมื่อต้องเดินทางไกล ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนพอร์ต ยู เอส บี-C แท่นชาร์จไร้สายและเครื่องเสียง แปด ลำโพงระดับพรีเมียมมีให้เลือกในรุ่นบนนอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของใหม่ๆ เช่นช่องเก็บของที่ประตูที่ใหญ่ขึ้น คอนโซลกลางแบบใหม่และกล่องเก็บของเล็กๆ ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัยนาวาร่าได้อัปเกรดด้วยระบบช่วยขับขี่ ProPilot ของนิสสันในรุ่นสูง ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนการแจ้งเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งมีประโยชน์มากในการถอยจอดหรือขับในพื้นที่แคบ ระบบความปลอดภัยเหล่านี้ทำให้นาวาร่าใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี มากขึ้นไปอีกขั้น มาถึงเรื่องราคาราคาของนาวาร่า สองพันยี่สิบห้า จะแตกต่างกันไปตามประเทศรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อนแต่โดยทั่วไปรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานพื้นฐานทั่วไป มีแอร์ระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นฐานและล้อเหล็กรุ่นกลางอย่าง เอส ที หรือ เอส ที เอ็กซ์ จะเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากขึ้น เช่นล้อแม็กพวงมาลัยหุ้มหนังและเทคโนโลยีเพิ่มเติมราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ส่วนรุ่นสูงสุดอย่าง Pro ลบ สี่ เอ็กซ์ ที่เน้นการใช้งานแบบออฟโรดเต็มตัว จะเริ่มต้นที่ราว ห้าหมื่น ดอลลาร์มาพร้อมยางลุยทางกันแคลงใต้ท้องรถชุดแต่งพิเศษและระบบช่วยขับขี่ครบครัน ถ้าเลือกออปชั่นเต็มเต็มราคาก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Hilux Rogue หรือ Ranger Wildtrak ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ นิสสันยังมีอุปกรณ์เสริมจากโรงงานให้เลือกมากมาย เช่นฝาปิดกระบะซับในกระบะแรกหลังคา และอุปกรณ์สำหรับออฟโรดต่างๆทำให้คุณสามารถแต่งรถให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นช่างผู้ประกอบการหรือสายลุย สรุปแล้วนิสสัน นาวาร่า สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งในเรื่องการใช้งานเทคโนโลยีและความสบายมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉม แต่ก็พัฒนาเกือบทุกด้านให้ดีขึ้นกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกดูทันสมัยขึ้นภายในรู้สึกพรีเมียม และคุณภาพการขับขี่ก็น่าประทับใจ ไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักหรือลุยเที่ยวไกลๆนาวาร่ารุ่นใหม่นี้พร้อมสำหรับทุกภารกิจ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอและกดติดตาม ชื่อช่อง เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์แบบละเอียดอีกมากมายทุกสัปดาห์ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับนาวาร่า สองพันยี่สิบห้า หรืออยากให้เราเปรียบเทียบกับรุ่นอื่น คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เรายินดีตอบเสมอ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรืออยากได้คำแนะนำสำหรับภาพประกอบวิดีโอเพิ่มเติม บอกได้นะครับ